สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมนะคะก่อนอื่นเลยเราดูว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างนะคะก็มีดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 7 นะคะแล้วก็มีดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ 12 ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ 17แล้วก็ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 28 อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ในเดือนนี้ดาวพุธย้าย 2 ครั้งนะคะส่วนดาวที่สำคัญที่ย้ายก็คือดาวมฤตยูเนี่ยนะคะเพราะว่า ดาวนี้เนี่ยนะคะเขาโคจรอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยนานถึง 7 ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญพอสมควรแล้วก็ผลกระทบจากดาวมฤตยูที่โยกย้ายเนี่ยนะคะดาวมฤตยูเนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย การ พลัดพรากหรือการล้มล้างการปฏิวัติเนี่ยนะคะอันนี้คือเป็นดาวมฤตยู นะคะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ชัดๆนะคะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคนลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไรคนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ มีดาวเกตกุมลักษ์อยู่แล้วนะคะก็เหมือนกับที่เขาว่ามีดาวเกตกุมลักษ์ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะคิด อะไรเกี่ยวกับในอดีตนะคะหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วบ้างนะคะเป็นเรื่องที่เราอาจจะนึกอะไรหรือคิดย้อนหลังนะคะนึกถึงอดีตนึกถึงสิ่ง ที่ผ่านมาแล้วบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นหรือไม่ก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ตัวเราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ connect อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ connect กับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีเนี่ยนะคะหรือว่ามีการเชื่อมต่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะคะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะอยู่กับเราเนี่ยนะคะคุ้มครองเราอยู่เนี่ย ท่านก็สามารถขอพรได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะคะทีนี้คนที่ลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะตัวตนของท่านเนี่ยนะคะก็อยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะก็มีความหมายว่า ตัวท่านเองก็ เป็นในลักษณะที่ว่าออกสู่วงสังคมมากขึ้นนะคะเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีความกว้างขวางมากขึ้นก็คือใช้ชีวิตแบบออกสู่ สาธารณะมากขึ้นเนี่ยนะคะหรือไม่ก็จะมีการเดินทางบ้างนะคะตัวท่านนะคะในช่วงที่ จังหวะที่ดาวพระราหูอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเองนะคะซึ่งก็เข้ามา เป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะทีนี้ ตัวท่านเองเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าตัวตนอยู่โดดโดดเดียวๆเนี่ยนะคะมีดาวพระอังคารเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยเนี่ยนะคะในเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้น ก็จะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องความใจร้อนเรื่องการเดินทางเนี่ยนะคะระวังเรื่องอุบัติเหตุเพศภัยเนี่ยนะคะอันนี้ต้องระวังเลย ระวังการใช้รถใช้ถนน อย่าขับรถเร็วเนี่ยนะคะนี่ต้องเตือนตัวเองไว้นะคะเป็นสิ่งที่มองเห็น นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ความคิดความอ่านการตัดสินใจอะไรเนี่ยนะคะต้องรอบคอบต้องมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่า ดาวที่เข้ามาร่วมกลุ่มเขาจะได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นดาวที่คู่ธาตุลมนะคะก็คือมีความร้อนแรงอยู่มีความรวดเร็วมีความใจร้อนอยู่มีความวู่วามอยู่เราก็ต้องระมัดระวังมีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆหน่อยนะคะทีนี้เรามาดูเรื่อง การงานกันนะคะการงานของคนลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะก็คือดาวพระอังคารนั่นเองอังคารเนี่ยนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวตัวตนเจ้าชะตาก็จะมีความขยันเป็นพิเศษมีความบุกตะลุยนะคะเรื่องงานฝ่าฟันเนี่ยนะคะหรือว่ามุทะลุหรือมีความตั้งใจจริงไม่ย่อท้อกับการงานของตัวเองเนี่ยนะคะมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความก้าวหน้าและนอกจากนี้เนี่ยนะคะงานของเจ้าชะตาก็มีความก้าวหน้ามีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งนี้ ดาวเจ้าเรือนกัมมะได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเองนะคะการงานดีแน่นอนเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีของท่านนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรการเงินเนี่ยปกติเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ยการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยมีความมั่นคงดีค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ก็เป็นเกษตรเนี่ยนะคะเจ้าชะตาก็มีหลักมีฐานมีความมั่นคงเรื่องการเงินมากขึ้นคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเงินก็เกิดความสำเร็จ นะคะมีการต่อยอดได้อย่างดีมีผลกำไรได้อย่างดีด้วยทั้งงานทั้งเงินนี่โอ้โหแบบ เหมือนกับเจริญอะก้าวหน้าไปได้เยอะเลยนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เพราะฉะนั้นคนราศีกุมนี้ถือว่าเฮงๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินทีนี้มาดูเรื่องความรักกันเป็นอย่างไรนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะหรือว่าคนรักคู่ครองของเจ้าชะตาเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะความรักความสมหวังมีความสุขมีความสมหวังดีเนี่ยนะคะอยู่คู่กับดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ย จะอยู่ร่วมกับเจ้าชะตาเนี่ยจนถึงวันที่12เนี่ยนะคะก็เป็นคู่ที่ เหมือนกับ เป็นเพื่อนคู่คิดกันนะคะ สนับสนุนเกื้อกูลเป็นที่ปรึกษาได้ดีด้วยเนี่ยนะคะก็คือคู่ครองเราเนี่ย จะเหมือน ช่วยเหลือเราได้หลายๆด้าน ในด้านความคิดก็ได้ นะคะ ด้านคำแนะนำก็ได้เนี่ยนะคะเป็นคู่ที่โอเคมีความสุขความสมหวังได้อยู่นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็อยู่ในเรือน พันธุเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะแต่เมื่อถึง ช่วงเวลาวันที่17ไปนะคะ17กรกฎาคมเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะโคจรเข้าสู่เรือนอริเนี่ยนะคะคือราศีกรกฎเนี่ยนะคะช่วงนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยนะคะอาจจะเป็นจังหวะชีวิตที่ มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างนะคะมีความขัดแย้งกันบ้างเกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะแล้วก็ ถ้าเราดูดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งก็เช่นกันเนี่ยนะคะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยนะคะในวันที่14เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตำแหน่งเกษตรแต่ก็ยังถือว่าอยู่ใน เรือนที่ดีอยู่เพราะเป็นเรือนคู่มิตรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีจะตกอลิเนี่ยนะคะแต่ความรักความสัมพันธ์เราก็ยังเหมือนกับมีความมั่นคงอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะต้องระวังหลีกเลี่ยงกันทะเลาะกันบ้างความขัดแย้งกันบ้างแค่นั้นนะคะเพราะตัวของท่านเองอาจจะมีความใจร้อนมีความโกรธง่ายมีโทสะเร็วโทสะแรงนะคะเนื่องด้วยดาวอังคารและก็ดาวราหู ร่วมกลุ่มกันอยู่ในเรือนสหัชชะโยกหน้าเจ้าชะตานั่นเองนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ส่วนคนที่รอคอยความรักใหม่ๆก็มีโอกาสได้เจอนะคะ แต่ว่าก็ควรจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ หลังวันที่14ไปก็ยังโอเคนะคะ14ไปความรักก็ดีก่อน14ก็ถือว่าโอเคแต่ว่า ถ้าจะดีเนี่ยนะคะช่วงครึ่งแรกดีกว่าเนี่ยนะคะเพราะว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะคะดาวปัตตนิเนี่ยตกอริเนี่ยนะคะก็ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าถ้าเป็นครึ่งแรกดาวปัตตนิก็อยู่ในเรือน ที่ดีเดือนปุตตะแล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงครึ่งแรกจะเด่นมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครคาดหวังเกี่ยวกับคนรักคู่ครองในเชิงพัฒนาความก้าวหน้าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็เกิดความสำเร็จได้นะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคนคุย คนที่โสดและมองหาใครเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสในช่วงนั้นได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักเรียบร้อยแล้วก็ต้องระวังครึ่งหลังในการทะเลาะเบาะแว้งกันหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังการขัดแย้งการไม่ลงรอยกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นสรุปก็คือ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยเด่นชัดหมดเลยดีนะคะในเรื่องการงานการเงินนี้ไปได้คล่องนะคะสบายเลยนะคะมีความก้าวหน้ามีความรุดหน้า เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ระวังครึ่งหลังนะคะให้ระวังการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้ง ให้ระวังอารมณ์ตัวเราดีๆนะคะอันนี้เป็นจุดที่มองเห็นว่าระวังเรื่องอารมณ์เรื่องการทะเลาะเรื่องการมีโทสะแรงและเร็วเนี่ยนะคะแล้วก็ระวังการเดินทาง ระมัดระวังในการเดินทางมีสติเยอะๆเนี่ยนะคะให้ระวังอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ระวังเรื่องอุปสรรคปัญหาในการเดินทางได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเรื่องแต่อุบัติเหตุอย่างเดียวนะคะระมัดระวังตรงจุดนี้ก็จะดีนะคะและตัวตนของท่านก็มีแนวโน้มที่จะออกเดินทางเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนหรือการเดินทางต้องระวังนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะคล่องแคล่วอยู่แล้วเราก็ จะเถียงว่าเราขับรถมานานแล้วเราโอเคอยู่หรือว่าเรา ใช้การโดยสารแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรแต่มันอาจจะเกิดได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะคะอย่าประมาทมีสติทุกครั้งในการเดินทางแล้วก็รอบคอบนะคะดูแลทรัพย์สินสิ่งของได้ด้วยนะคะไม่หลงหลงลืมลืมเนี่ยนะคะแล้วเราก็จะปลอดภัยจากทุกอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของคนลัคนาราศีกุมไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ